ก็สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง Dice Destiny กับการพูดคุยตัวเต็มวันพั้นแมนในตอนที่ 218 ซึ่งเป็นตอนล่าสุดที่เพิ่งปล่อยออกมาเลยนะครับสำหรับเนื้อหาในตอนนี้อาจจะดูสั้นไปสักหน่อยเมื่อเทียบกับตอนที่แล้วนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นการปิดอีเวนต์ของตัวหน้ากากหวานลงได้อย่างสวยงามเช่นเดียวกันครับซึ่งการไปรับชมคลิปกันก็อย่างเช่นเคยครับในคลิปนี้มีการสปอยเนื้อหาในอนาคตถ้าเกิดเพื่อนๆยังไม่อยากดูสปอยผมแนะนำให้กดปิดคลิปไปในตอนนี้ได้เลยและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาครับเดี๋ยวเราตัดเนื้อหาเข้าสู่คลิปกันเลยดีกว่าสำหรับเนื้อหาในตอนที่ 218 นะครับจะต่อจากในตอนที่แล้วเลยก็คือหลังจากที่ไซตามะได้เดินทางมาที่สวนสนุกของนารินกิและบอกกับหน้ากากหวานว่านี่คือร่างที่แท้จริงของนายอย่างนั้นเหรอก็ดูเท่ดีนี่เหตุการณ์จะดำเนินที่ไซตามะแล้วก็ตัวหน้ากากหวานต่อครับไซตามะได้พูดกับหน้ากากหวานว่าชายที่ได้เจอฉันก่อนหน้านี้ที่มานั่งกินชาด้วยกันพูดคุยเรื่องการเป็นฮีโร่ด้วยกันนายรู้ไหมว่าภาพลักษณ์ของนายในตอนนั้นที่ฉันมองเนี่ยฉันมองว่านายอ่ะเหมือนแบบผู้ชายอะไรก็ไม่รู้แม่งคุยแต่กับเรื่องของตัวเองดูดีจริงเหรอดาราจริงเหรอแต่กลับกันเลยพอเป็นนายในเวอร์ชันนี้เนี่ยฉันว่านายเป็นผู้ชายที่เท่ไม่หยอกเหมือนกันนะคือเหมือนไซตามะกำลังพูดเปรียบเทียบประมาณว่าหน้ากากหวานที่มาคุยกับไซตามะก่อนหน้าเนี่ยไอ้ที่เป็นร่างหล่อๆนะครับมันเหมือนเป็นร่างที่ตัวหน้ากากหวานนะครับทำการใส่หน้ากากมาคุยกับไซตามะไซตามะมองไม่เห็นถึงความจริงใจเลยแต่ว่าตอนนี้ตัวไซตามะกลับสามารถสัมผัสถึงจิตใจที่แท้จริงของหน้ากากหวานได้อย่างเต็มเปี่ยมตัวหน้ากากหวานได้นิ่งไปสักพักหนึ่งก่อนจะพูดกับไซตามะว่านี่คือโอกาสของนายแล้วล่ะจงจัดการฉันซะแล้วนายจะได้กลายเป็นฮีโร่นายจะได้มีชื่อเสียงแบบก้าวกระโดดการกำเนิดฮีโร่ที่แท้จริงฮีโร่ในอุดมคติมันสามารถเกิดขึ้นได้ที่นี่ตอนนี้ทุกคนพร้อมที่จะเป็นพยานให้กับตัวนายแล้วล่ะไซตามะคุง ฉันถือเป็นเกียรติมากๆเลยนะเธอได้ตายด้วยฝีมือของนายพอไซตามะได้ยินแบบนั้นเขาได้ทำสีหน้างงๆแบบว่าไม่อะฉันไม่ทำแล้วอะไรของนายเนี่ยฉันยังไม่ได้พูดอะไรแบบนั้นเลยนะหน้ากากหวานก็เลยบอกว่ามันสายไปแล้วล่ะไซตามะคุงตอนนี้ทุกอย่างมันสายเกินแก้ไปแล้วทุกคนได้เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นที่นี่หมดแล้วไซตามะที่เห็นแบบนั้นครับก็ได้ทำท่าเอียงคอก่อนจะเอาหมัดเนี่ยไปชกที่หน้ากากหวานแต่ว่าเป็นการชกกำปั้นแบบเบาๆไปที่หน้าอกนะครับพร้อมกับบอกว่ามันสายอะไรกันไม่ใช่ว่ามันเพิ่งเริ่มต้นหรือไงเล่าก็ดูนายตอนนี้สิตัวนายก็จริงใจที่จะเปิดเผยร่างจริงแล้วนี่ฉันคิดว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจมากกว่านี้อีกนะพูดไปไซตามะก็ยิ้มไปครับแต่ในตอนนั้นตัวหน้ากากหวานก็ได้ฉีกยิ้มที่น่ากลัวออกมาและพูดว่าโทษนะไซตามะว่าแล้วหน้ากากหวานเนี่ยก็เอามือไปกำที่หัวของไซตามะอย่างแรงครับพร้อมกับบอกว่าไซตามะนายไม่เข้าใจหรือไงว่าฉันเป็นมนุษย์ประหลาดแล้วตอนนี้นายจะทำยังไงถ้าเกิดนายไม่สู้หัวของนายได้ระเบิดแน่รีบจัดการฉันตอนนี้ซะนายคงรู้สินะว่าต่อไปควรต้องทำยังไงทางด้านของไซตามะก็ได้เอานิ้วครับชี้ไปที่มือของหน้ากากหวานพร้อมกับบอกว่านี่ช่วยจับให้แน่นๆด้วยนะเพราะถ้าจับไม่แน่นเนี่ยเดี๋ยวจะหาว่าฉันไม่เตือนพูดจบปุ๊บไซตามะก็ลงไปนั่งย่อเหมือนสควอตครั้งหนึ่งนะครับก่อนจะทำการกระโดดออกจากสวนสนุกไปด้วยความเร็วสูงทิ้งให้ทุกคนเนี่ยสงสัยครับว่าเรื่องราวมันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป หลังจากนั้นภาพจะตัดกลับมาที่ทุกๆคนครับเอาจริงมันก็เป็นภาพผ่านจีนอสนะแต่ว่าตัวกล่องข้อความเนี่ยมันเหมือนเป็นการรายงานข่าวแล้วก็ตัวเจนอสเนี่ยเห็นด้วยนะครับที่ตัวไซตามะเหมือนพาหน้ากากหวานหลบหนีส่วนเนื้อหาในข่าวเนี่ยแม่งกินความยาวไปครึ่งตอนเลยครับมันเยอะมากๆเลยแต่จริงมันไม่มีใจความสำคัญเลยเลยครับเดี๋ยวผมสรุปให้อย่างแรกครับคือทางสื่อเนี่ยก็เหมือนรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่น่าตกใจเนาะที่ฮีโร่หรือไอดอลที่พวกเขาชื่นชอบอย่างตัวหน้ากากหวานที่เปรียบเสมือนกับไอคอนของความเป็นฮีโร่เนี่ยได้กลายเป็นมนุษย์ประหลาดพวกเขาก็เรียกร้องออกมาหาความรับผิดชอบจากทางสมาคมครับประมาณว่าสมาคมเนี่ยปิดเรื่องนี้ไว้เป็นความลับหรอทำไมถึงไม่รู้ว่าเป็นหน้ากากหวานทั้งที่ทางสมาคมเนี่ยมีหน้าที่กำจัดมนุษย์ประหลาดแต่การที่มีมนุษย์ประหลาดมาทำงานให้กับมึงเนี่ยมันก็ดูแหม่งๆต่อมานะครับผมหลังจากนั้นไม่นานนะหมายถึงเหตุการณ์ที่ไซตามะพาหน้ากากหวานหายไปจากสวนสนุกเนี่ยตัวไซตามะก็ได้ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งหนึ่งครับพวกสื่อเนี่ยก็ไปรุมถามไซตามะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างซึ่งแน่นอนว่าชื่อเสียงของไซตามะก็เป็นที่รู้จักนะครับเพราะเขาคือฮีโร่ที่ถูกหน้ากากหวานโจมตีเนาะแต่ไม่ว่าสื่อจะพยายามถามยังไงตอนนี้หน้ากากหวานอยู่ไหนสิ่งที่ไซตามะตอบอย่างเดียวก็คือไม่รู้ไม่รู้แล้วภาพเนี่ยจะตัดกลับมาที่ทางฝั่งของทางสมาคมฮีโร่พวกบอร์ดบริหารนะครับก็กำลังมานั่งพูดคุยกันถึงปัญหาที่เกิดขึ้นยกตัวอย่างเช่นตอนนี้สปอนเซอร์ที่เคยเป็นสปอนเซอร์ให้กับหน้ากากหวานนะครับกำลังจะทำการฟ้องร้องสมาคมฮีโร่เนื่องจากพวกเขาเนี่ยทำให้สปอนเซอร์ครับเสื่อมเสียชื่อเสียงและสูญเสียรายได้มันก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติเนาะแล้วก็อีกข้อหนึ่งนะครับที่หลายๆคนอาจจะคาใจจริงๆแล้วฐานทัพของสมาคมฮีโร่เนี่ยมันมีเครื่องตรวจมนุษย์ประหลาดอยู่เนาะหลายๆคนก็เลยสงสัยว่าแล้วหน้ากากหวานมันผ่านขั้นตอนนี้มาได้ยังไงเพราะถ้าเกิดหน้ากากหวานมันเป็นมนุษย์ประหลาดตั้งแต่แรกเนี่ยเวลาเดินผ่านเครื่องสแกนนี้มันก็น่าจะดังนี่นะคำตอบง่ายๆเลยครับคือหน้ากากหวานนั้นใช้วิธีการเดินทางเหมือนกับเมทัลไนท์อย่างเมทัลไนท์เนี่ยจะเดินทางตัวเองผ่านด้านบนหรือลานจอดเฮลิคอปเตอร์ของทางสมาคมฮีโร่ซึ่งหน้ากากหวานเนี่ยก็เดินทางมาทางนั้นเช่นเดียวกันครับซึ่งเอาจริงๆพอเรามาฟังเนื้อหาในตอนนี้เราจะเห็นว่าเมทัลไนท์กับหน้ากากหวานเนี่ยมีการเดินทางที่แปลกกว่าฮีโร่คนอื่นๆใช่ปะและนั่นมันก็ค่อนข้างไปสอดคล้องกับที่ตัวอาจารย์วันได้วาดไว้ในฉบับเว็บ comic เลยเนาะว่าอย่างตัวเมทัลไนท์เนี่ยจริงๆเขาไม่ใช่มนุษย์ประหลาดแต่มีการฝังชิปพวกเทคนิคนาโนเข้าไปอาจจะทำให้ร่างกายของเขาเนี่ยมีความคล้ายคลึงกันหรือมีสัญญาณใกล้เคียงกับมนุษย์ประหลาดก็ได้นี่เลยอาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งครับที่ว่าทำไมเมทัลไนท์ถึงใช้ทางเข้าเดียวกันกับตัวหน้ากากหวานนะครับซึ่งพอจบเนื้อหาจากทางฝั่งบอร์ดบริหารของทางสมาคมฮีโร่เนี่ยพวกสื่อก็ไปรุมทำข่าวกับเหล่าฮีโร่คลาส S คนอื่นๆต่อครับก็มีการไปถามความคิดเห็นของฮีโร่คลาส S ว่ารู้ไหมว่าตัวหน้ากากหวานเนี่ยเป็นมนุษย์ประหลาดอารมณ์เหมือนตอนนี้เนี่ยทางสื่อก็เหมือนอยากจะหาความจริงที่ว่าแบบสมาคมฮีโร่มึงไม่รู้จริงๆเหรอวะว่าหน้ากากหวานมันเป็นมนุษย์ประหลาดอะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งคนที่ถูกถามเนี่ยก็มีราวประมาณ3คนที่เป็นฮีโร่คลาส S นะได้แก่แทงท็อปมาสเตอร์ซอมบี้แมนและก็หมาเฝ้าบ้านครับสำหรับแทงท็อปมาสเตอร์แล้วก็ซอมบี้แมนเนี่ยให้คำตอบที่ดูไม่ค่อยรู้เรื่องสักเท่าไหร่ส่วนหมาเฝ้าบ้านเนี่ยคำตอบน่าสนใจมากที่สุดครับคือหมาเฝ้าบ้านได้บอกว่าเอาจริงๆนะตรงนี้แอบสงสัยเหมือนกันเพราะปกติหมาเฝ้าบ้านมันเป็นตัวละครที่ไม่ค่อยพูดเว้ยอันเนี้ยไม่รู้ว่าพี่แกเขียนบอกให้นักข่าวมันพูดหรือพี่แกพูดเองนะแต่คำตอบของหมาเฝ้าบ้านน่าสนใจมากเลยครับหมาเฝ้าบ้านได้บอกว่าถ้าเกิดหน้ากากหวานเป็นมนุษย์ประหลาดที่ดูอันตรายจริงมันก็คงส่งกลิ่นออกมาแล้วเอ๊ะบทพูดมันดูแปลกๆปะ ถ้าเกิดเป็นมนุษย์ประหลาดดอกจันใหญ่ๆตัวอันตรายก็คงส่งกลิ่นออกมาแล้วนั่นหมายความว่าจริงๆแล้วตรงนี้เนี่ยพวกเราก็น่าจะสามารถอนุมานหรือมโนได้ว่าจริงๆแล้วหมาเฝ้าบ้านเนี่ยอาจจะรู้ตั้งแต่แรกแล้วครับว่าหน้ากากหวานนั้นเป็นมนุษย์ประหลาดเพราะว่าหมาเฝ้าบ้านเนี่ยจมูกดีไงแต่เพียงแค่ว่าหน้ากากหวานอ่ะมันไม่ได้มีจิตชั่วร้ายไม่ได้มีจิตสังหารเพราะงั้นหมาเฝ้าบ้านเนี่ยก็เลยปล่อยๆไปอันนี้เนี่ยเป็นเพียงแค่ทฤษฎีเท่านั้นนะครับหลังจากนั้นครับทางฝั่งของสื่อเนี่ยก็รู้สึกว่าพวกเขาขอคำตอบจากทางสมาคมฮีโร่หรือฮีโร่คลาสเอสไม่ได้แล้วเพราะมันดูเป็นคำตอบที่เหมือนเอ็นเอียงไปทางหน้ากากหวานพี่แกเนี่ยก็เลยไปถามฝั่งตรงข้ามอย่างนีโอฮีโร่ซึ่งในตอนนี้เนี่ยจะปรากฏตัวเอนะครับในตอนที่ออกสื่อมาด้วยซึ่งแม่งเท่มากนะแต่งตัวโคตร street โคตรฮิปเตอร์เลยแต่ประเด็นคือแม่งเป็นตัวร้ายไงเอ้ยเชี่ยเผลอ spoil หรือเปล่าครับเนี่ยแต่เอาเป็นว่าก็ตามที่พวกเราคิดนะครับพอมาสัมภาษณ์กับทางนีโอฮีโร่เนี่ยสุดท้ายยังไงคำตอบมันก็ต้องโจมตีทางสมาคมฮีโร่กับหน้ากากหวานอยู่แล้วครับก่อนที่ทางสื่อครับจะหันไปถามกับกระบองเหล็กต่อว่าคุณคิดเห็นยังไงกับหน้ากากหวานบ้างกระบองเหล็กก็เลยบอกไปว่าหน้ากากหวานไม่รู้นะว่าแกดูฉันอยู่หรือเปล่าถ้าเกิดแกดูฉันสัมภาษณ์อยู่ฉันอยากจะบอกแกว่าทำไมแกต้องหนีด้วยเล่าแกเป็นลูกผู้ชายไม่ใช่หรือไงถ้าเกิดตัวแกไม่ได้ผิดจริงเนี่ยก็อย่าหนีนะอย่าแอบนะจงออกมาและยืดอกอย่างภาคภูมิซะซึ่งหลังจากได้บทสัมภาษณ์ของทาง Neo Hero ไปแล้วทางสื่อเนี่ยก็เริ่มทำการโจมตีต่อนะครับแบบประมาณว่า Neo Hero เนี่ยสมกับเป็นฮีโร่มากกว่าสมาคมฮีโร่อีกอะไรประมาณนั้นครับก่อนที่ภาพจะ pan ไปที่กระบองเหล็กและเขาก็ได้พูดขึ้นมาว่าลายเซ็นของนายเนี่ยทำให้น้องสาวของฉันมีความสุขมากเลยนะและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นในวันพั้นแมนตอนที่218ครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับกับการพูดคุยตัวเต็มวันพั้นแมนตอนล่าสุดเป็นไงบ้างครับผมสำหรับในคลิปนี้เพื่อนๆคิดเห็นยังไงกันบ้างลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านใต้คลิปนี้เลยนะครับและถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยไว้เจอกันอีกทีในคลิปหน้าเจอกันครับผมบ๊ายบายแล้วเจอกันจ้าเจนี่ถ้านึกถึงแอปสตรีมมิ่งต้องนึกถึงเรา NF STREAMING